ค่ะ สวัสดีค่ะ ติ้งนอง ติ้งนอง ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ หน้าอาคารศาลากลางเก่า จังหวัดสุรินทร์ บรรยายโดยไกด์แพทจ้า ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ ถ้าไกด์แพทถ่ายทำเป็นวิดีโอเป็นคลิปนะคะ เป็นเทปที่จะพาคุณผู้ชมชมตลาดนัดทุกวันเสาร์หกโมงถึงเที่ยงครึ่งหรือว่าบ่ายโมง เพราะว่าแม่ค้าบางทีเขาก็อยู่ถ้ายังมีคนมาช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างจังหวัด และสามารถเดินทางแวะเวียนมามางานกฐินผ้าป่า งานบุญงานกุศลอะไรแวะเวียนผ่านมาศาลากลางนะคะ เฉพาะถึงแค่วันเสาร์เที่ยงครึ่งเท่านั้นนะคะ สนใจมาดูมาจับต้องมาดูเองตอนนี้ผ้าไหมขึ้นราคาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบางเจ้านะคะ ที่สามารถพูดคุยต่อรองกันได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากอำเภอ
ท่าตูมค่ะ
ท่าตูม เป็นยังไงคะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
เช้าเย็น
ผ้าไหมขึ้นราคาแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังอยู่ในราคาจับต้องได้เนาะสามตะกอที่นี่ก็จะมีให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งท่าตูมเป็นกลุ่มทอผ้าไหมบ้านขี้ตุ่น ชื่อน่ารักมาก อำเภอโพนครก
ตำบลโพนครก
ตำบลโอ้ตำบลโพนครกอำเภอท่าตูมจะเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาแล้วนี่นะไกด์แพทก็จะเป็นมีผ้าขาวม้าที่เป็นทอแบบเป็นมัดหมี่ก็มีแพทพูดถูกไหม
จ้ะ
อ่าเพราะฉะนั้นบางทีเราจะเห็นผ้าขาวม้าแบบทอธรรมดาสองตะกอแล้วก็มีขีด แต่ทีนี้ความพิเศษของผืนนี้คือมัดหมี่เป็นรูปช้าง The Land of Elephant ค่ะคุณผู้ชม
ปราสาท
เพราะฉะนั้นคือความเป็นเสน่ห์แล้วก็มีปราสาท ปราสาทอะไร แล้วก็ผ้าไหมสุรินทร์ก็จะทำเป็นสบายนะคะ เป็นลายทอยกดอกหกตะกอลายลูกแก้วเป็นผ้าไหมโฮเนาะ ก็คือตัดมาจากที่เป็นผ้าไหมพื้นนะคะ นี่คือร้านแรกที่ไกด์แพทพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นอยากเห็นอยากจับต้องแบบเนี้ยจับ จับแบบเนี้ย จับนะคะ เนื้องานของผ้าไหมคือความมันวาวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าผ้าฝ้ายคนสุรินทร์ไม่นำมาทอ จะเป็นเส้นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีผ้าไหมเป็นลายโบราณที่เป็นสองตะกอแบบนี้นะคะ แล้วก็สามตะกอ แล้วก็สโรง ผ้าขาวม้าสีสันสดใสแล้วแต่หมู่บ้าน
แต่เป็นหมู่บ้านแล้วแต่ชอบ
เนาะ อ่านี่สีสดมาก สดจริงๆอ่ะ
แต่จริงๆทอจากไม้บ้าน
โอ้โห ทอจากไหมบ้านจะมีขี้ไหมอ่ะ คุณป้าคำว่าขี้ไหมให้ดูคุณผู้ชมจะรู้ว่านี่ขี้ไหมมันเป็นยังไงนะ
ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนี่ขี้ไหม
อ่านี่ค่ะ นี่คือความเป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งใช่ไหม
ค่ะ
เส้นยืนด้วยไหม
ยืนด้วย
อ่า พุ่งยืนนะคะ เนี่ยไหมบ้านพุ่งยืน ดูดูยังไงนี่ค่ะ ขี้ไหม
นั่นไงขี้ไหมที่จับอยู่
อย่างนี้นะคะ ไหมบ้านพุ่งยืน นี่นะคะ
อันนี้ไหมสาวเมืองมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ไหมสาวมือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีความ เห็นเป็นเด่นอย่างนี้นะคะก็คือมือ ไหมสาวมือนะคะสีสันสดใสไปตัด เป็นเสื้อได้หนึ่งตัวสำหรับคนตัวเล็กนะคะ อย่างแพทเนี่ยใส่ได้เลยนะคะร้านคุณพี่ นองนางนงนะคะยี่สุนป้านงนะคะ
ป้านง ถ้าเฟซบุ๊กกับป้านงผ้าไหมทอมือสุด
ป้านงค่ะโอเค ค่ะแล้วมาต่อที่ถ้าเราซื้อผ้าไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องซื้อเสื้อใช่ไหม ก็ต้องร้านนี้นะคะแต่ว่ามันจะเป็น คนที่หุ่นดีมากเลยอะค่ะประมาณอก อกสามสิบเท่าไหร่เฮีย สามสิบแปดเหรอคะ สามสิบแปดไหม สามสิบแปด สวยมากเลยแต่ละตัวเนี่ย แต่ละตัวมีผือมีอะไรนะแต่ละแบบมีอย่างละตัวไหมคะหรือยังไงคะ มีมีหลายไซส์ไหมคะ แบบละตัวเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ถึงสี่สิบสอง แต่ถ้าสมมุติเขาชอบตัวเนี้ยแล้วอกสี่สิบสองมีไหม
ถ้าเกิดมีผ้าเหลืออยู่ก็ตัดให้ได้
อ๋อทักทายได้เพราะฉะนั้นเน้นให้มาดูดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้ามีผ้าแล้วอยู่เขาจะตัดให้ได้สวยมากแต่ละตัว สง่างามใส่กับผ้าไหมสวยมากนะคะ นี่นะคะ อ่าดูได้นะคะดูได้ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เจรจาต่อรองกัน แบบนี้นะคะ คุยกันได้ขายได้แม่ค้าก็ขายเพราะว่าผ้าไหมลงทุนสูงค่ะแต่กำไรไม่เยอะเลยค่ะเพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำคลิปมาตลอดสองปีก็จะบอกคุณผู้ชมว่าผ้าไหม ทุนสูงแต่ขายแพงไม่ได้เพราะต้องการที่จะออกจากร้านเพื่อให้นำเงินมาหมุนเวียนได้นะคะร้านนี้คึกคัก ร้านจุธารัตน์ไหมสุรินทร์นะคะ จะเป็นร้านที่มีผ้าไหมเยอะมากเป็นสีธรรมชาติโซนนี้นะคะสีธรรมชาติแล้วก็ผ้า สีธรรมชาติเห็นนะคะต้องมาจับต้องมาดูเองค่ะคุณผู้ชมจะรู้ว่าโอ้ละออจะนับจะน้อยจะนายนะคะอยากได้ทุกผืนโอ้ยเป็นไปได้ไหมเนี่ยเห็นไหมคะเราจะรู้ว่า ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์เป็นผ้าไหมลายยอดนิยมก็จะเป็นลายโฮลายดอกมะเขือ นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมมาจับต้องมาสัมผัสมาเห็นแล้วจะอลังการงานสร้างแล้วจะบอกว่า ผ้าไหมสุรินทร์จับต้องได้และราคาเบาๆ นะคะเขาขายได้เขายอมขายเพราะว่าผ้าไหมเนี่ย ทำเป็นอาชีพสำหรับบางบ้านบางหมู่บ้านบางครอบครัวนะคะแล้วแม่ค้าที่นำมาขายถ้าปล่อยได้เขาก็ปล่อยเพราะว่าลงทุนหลายล้านนะคะร้านนี้ของจุธารัตน์ผ้าไหม ไกด์แพทจะ มาถ่ายทำให้คุณผู้ชมที่ สนใจแล้วอยากมาเองเดินทางมาเองมาได้เลยยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ไม่มีเงื่อนไขค่ะคุณผู้ชมโทรมาถามเส้นทางไกด์แพทคุณผู้ชมก็มาเลือกเอง ถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทก็จะนำโพสต์ลงที่ช่องให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งแต่ว่าจะไม่ได้หมดนะคะเพราะว่าผ้าไหมมีมูลค่าสูงค่ะ ก็จะ
อันนี้ก็สวย
อยากได้ผ้าไหมไปให้ช้างค่ะ <laughs> อยากได้ผ้าไหมไปให้ช้างใส่
ให้ช้างใส่ นี่นี่นี่ช้างอยู่นี่ค่ะช้างอยู่นี่
<laughs> เป็นการกัดที่แรงมาก นี่นะคะร้านนี้โอ้โห คนคนคนลุมนะคะร้านนี้คนรุมนี่ค่ะผืนนี้ค่ะที่ที่นางแบบหุ่นใส่อยู่นะคะอ่ะแม่ค้าผืนเต็มของผืนนี้หันให้แพทดูซิอ่ะผืนเต็มด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ผืนไหนคะ นี่นี่อันอันนี้ไกด์ไกด์แพทค่ะ
เนี่ยผืนเต็ม นี่ผืนเต็มค่ะอ่ะใครยังไม่เคยเจอไกด์แพทในช่อง
ไกด์แพทค่ะ
YouTube ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะคะ
ใช่มันมา
นี่สวยมาก โอ้ทอ
อุ้ยคนสวยมันเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
ทอสวยมัด ทอสวยทอสวยมัดหมี่สวยให้คะแนน
ไม่มาอะไรเชิญนั่งค่ะค่ะที่นั่งค่ะเชิญค่ะ
นะคะพริกไทยยกใหญ่เป็นเป็นมะยมก็ได้ สวยนะคะ
เดี๋ยว
สวย
ขออยู่ในร่มนิดนึงนะคะ
ได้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 ค่ะแล้วทีนี้พอเราไปนุ่งหน้านางมันจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ สวยค่ะ
ไม่ต้องไปตัดค่ะเสียดายผ้าไหมนุ่งเป็นหน้านางแล้วก็พอหนาวก็ทำเป็นผ้าคลุมไหล่นะอ่ะแม่ค้าคลุมไหล่สิคลุมไหล่
คุมไหล
คลุมไหล่สมมติว่ามันหนาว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 
ก่อนนะคะ พรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์
เออสูมันหนาวหนาวหนาวเวลา
อันนี้เพิ่มอีกนิดนึงก็สวย
เวลาเจอแสงแดดผ้าไหมจะมีความมันวาวเห็นไหมคะ
อันนี้อันอันนี้ไปยังต่างประเทศเลยนะคะ
อ่าสวยมากค่ะสวยมาก ช่อง YouTube ที่ทุกคนเข้าไปดูเคยเห็นได้ยินเสียงนี้นะคะ
สวยนะคะ
สวยนะคะขออนุญาตเดินผ่านนะคะ ขออนุญาตเดินผ่าน <laughs> ขออนุญาตเดินผ่านนะคะค่ะ ขออนุญาตเดินผ่านเพราะว่าเขาเจรจาต่อรองพูดคุยกันอยู่ร้านนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้ต่อนะคะ นี่นะคะวันนี้แม่ค้า โควิดไม่มีแล้วใส่ทำไมหน้ากาก อ๋อเป็นการอำพรางว่าหนึ่งแม่ค้าไม่แต่งหน้า <laughs> อันนี้รู้เลยแม่ค้าไม่แต่งหน้า อากาศก็ร้อนเป็นการอำพรางแล้วก็เป็นการปลอดภัยด้วยนะคะร้านนี้เป็นร้านน้องแตนแตนแตน นะคะร้านนี้จะไปขายที่ตลาดสดเทศบาลเพราะฉะนั้นถ้าชมในคลิปนี้แล้วอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาไม่ได้แคปหน้าจอไกด์แพทย์จะถามได้เพราะว่าน้องเขาจะไปที่ตลาดสดเทศบาลด้วยนะคะ เราช่วยได้คือช่วยแต่ว่าต้องเอาที่แพทว่างแล้วก็ความเป็นไปได้นะคะผ้าไหมพวกนี้จะเป็นทอยกดอกห้าตะกอสำหรับอำเภอลำดวนซึ่งก็จะอยู่ที่นี่มีหน้านาง สามพัน ขึ้นไป นะคะ สามพัน ขึ้นไป สามพัน สามพันห้า แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ลายแล้วแต่ความยากง่ายของการทอเพราะฉะนั้นจะให้ชมแค่แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ให้ชมละเอียดเพราะว่าเขาขายของอยู่ในเวลาที่แพทถ่ายทำเราจะไม่รบกวนร้านค้าเพราะว่าบางทีเขาเห็นการแพทถ่ายทำเขาจะเดินออกจากร้านนะคะเราก็จะไม่รบกวนเขาจะขายกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะแบบนี้เจรจาต่อรองกันแบบนี้นะคะราคาเบาๆจับต้องได้นะคะ ค่ะเรามาร้านนี้นะคะคุณยายกิมหวนยายกิมหวนกับคุณตาเนี่ยขายมายี่สิบกว่าปีส่งลูกเรียนจบ หมดแล้วก็ยังที่จะไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆมีร้านอยู่ที่ลำดวนแต่อยากมาตลาดนะคะ อยากมาตลาดสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดี เอฟ ซี ด้วย
อ๋อจ้ามาช่วยซื้อยาหน่อยเนี่ยแพงนะ
เอ๊ะเงียบเงียบที่ไหนทำไมเสียงดังทั้งตลาดเลย
ให้คนซื้อด้วย
เออเอาทักทายคนซื้อหน่อยมาจากไหนคะคนซื้อมาจากไหน
ศาสตร์
อำเภอปราสาทเนาะอ่าช่วยอุดหนุนนะคะช่วยอุดหนุนช่วยการอุดหนุนแม่ค้าผ้าไหมจะได้อยู่ยงคงกระพันช่วยการสวมใส่หน่อยนะคะแบบนี้มาจับต้องมาดูกันนะคะแบบนี้เลย ค่ะเรามาร้านนี้นะคะร้านป้าเสา ป้าเสาอยู่ไหน สวัสดีค่ะ ร้านป้าเสานี่เป็นร้านที่พรีเมียมมากๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าเสาขายได้หรือยัง มีคนมาซื้อหรือยังเป็นสีย้อมมะเกลือสีธรรมชาตินะคะ ป้าเสาบิดขี้เกียจเหรอ <laughs> นี่เป็นผ้าไหมพรีเมียมค่ะคุณผู้ชมต้องคนชอบ คนชอบจริงๆนะคะนี่เป็นทอยกดอกเออไม่ใช่ทอสามตะกอ อ่าเหยียบเหาะแล้วก็ทอขิดนะสวยมากผืนนี้สีธรรมชาติเนาะ ย้อมจากอะไรผืนนี้ค่ะ
จากแก่นขี้เหล็ก
แก่นขี้เหล็กโอ้ นุ่มจน เนาะ นี่
กาแฟวันนี่
ตะกอปีเขาถามว่าสองตะกอเหรอ สามตะกอส่วนใหญ่จะสามตะกอนะคะนี่คือผ้าไหมสวยๆของคุณยายสาวคุณยายค่ะคุณยายสาวขายไปเลยค่ะเดี๋ยวแพทย์ถ่ายทำเอง เวลาที่เราเจอแม่ค้าขายของเราจะพยายามรบกวนน้อยที่สุดนะคะเพื่อให้เขาขายของได้เราเน้นขายของได้ค่ะ ไปย่างอ่าไปแล้วเนาะ ทีนี้ ทีนี้จะจะเป็นผ้าระดับพรีเมียมอะค่ะร้านป้าเสาอะค่ะ ก็สนใจนี่คือถ้ามาไม่ได้แคปหน้าจอถามถ่ายไกด์แพทจะ ถามคุณยายคุณป้าเสาได้นะคะเพราะว่าผ้าไหมแต่ละผืนมูลค่า สามสี่พันห้าพันเป็นหมื่นแล้วแต่ความยากง่ายของการทอค่ะ ดูความสวยงามก่อนเนาะ ผืนนี้เท่าไหร่สวยแท้นี่ เจ็ดพันห้าคุณผู้ชม สีธรรมชาติจับคลามเนาะ แล้วก็มีไอ้ยากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตีน
ตีนสิ้น
ตีนตัวตีน
ตีนลายตีนตีนตีนตัวบ่ สวยมากเลยนะ มีมนต์เสน่ห์ ถ้ามาไม่ได้ก็รอจังหวะบางทีเขาก็ไปออกบูธที่กรุงเทพนะคะปีใหม่ก็จะไปที่งานเมืองทองธานี ช่วงนี้ก็ยังเป็นต้นปีอยู่ก็ให้คุณผู้ชมมาที่ตลาดดีกว่ามาเที่ยวที่สุรินทร์ผืนนี้ก็สวยธรรมชาติเหรอคะผืนนี้ ตัวนี้
ผ้าคีบ
ผ้าขิดแล้วย้อมจากอะไรผืนนี้ เคคลั่งได้ได้ออกเป็นอย่างนี้เหรอ สวยจนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม สวยมันจะสง่ามากเลยถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวคน ตัวนี้ยกดอกไหมหรือว่าเป็นขิดหรือยังไงยกขิดนะยกขิดยากคุณผู้ชม อธิบายการยกขิดนี้ก็ฟังแล้วก็โอ้งงแล้ว แล้วพอไปเจอเจอของจริงก็อลังการแล้วก็สมราคาเขานะคะต้องเป็นคนรู้คุณค่าแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันราคาเท่านี้โอเคเข้าใจละ เพราะฉะนั้นจะไปหาผ้าไหมราคาถูก มันก็ตามมูลค่าของกรรมวิธีของการทอนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ดูก่อนนะสีดำ ขิด ตัวนี้เป็นสโลงแต่ว่าทอ ทอแบบ สีตะกอใช่ไหม สีเนาะอันนี้สีเนาะ นี่ ของคุณป้าจะต้องทำตีนสิ้นหมดเลยเนาะ นี่สวยมากนะคะ ต้องมีเจ้าของค่ะเจ้าของเขาจะมาตามหาเองนะคะ ผ้าไหมทุกผืนมีเจ้าของค่ะ คนที่เห็นคุณค่าคนที่ชอบเขาจะจะรู้สึกว่าโอเคไกด์แพทสวยจังเลยถ้าสนใจมาไม่ได้แคปหน้าจอถามไถ่ไกด์แพทบอกนะคะว่าราคา สี่พัน ห้าพัน อัพ ถึงหลักหมื่นนะคะถ้าพอใจในราคา คุณยายกลับบ้านเดี๋ยวไกด์แพททักไลน์ได้ถ้าคุณผู้ชมมาไม่ได้เรายินดีช่วยเหลือแต่ว่าไกด์แพทจะเป็นสะพานแล้วสแกนให้ว่าปลอดภัยผ้าไหมส่งถึงบ้านให้แน่นอนนะคะเพราะบางทีคุณยายกลับไปบ้านก็ไม่ได้ขายออนไลน์เราช่วยกันแบบนี้นะคะเพื่อให้ผ้าไหมสุรินทร์อยู่ได้บนโลกออนไลน์รับชมจาก YouTube ทางจังหวัดภาคไหนคอมเมนต์ได้นะคะจากต่างประเทศก็คอมเมนต์ได้ Thank you so much for watching me from any country. You can call me from you watching what's name which country in watching me บอกได้เลยนะคะว่ารับชมที่ ประเทศอะไรจังหวัดอะไรจะได้รู้ว่ามีคนรับชม ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทไกด์แพทก็จะมีความสุขแล้วก็อยากให้ผ้าไหมสุรินทร์อยู่ได้นานๆแล้วก็ร้านตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์ยังคงได้ขายตลอดปีตลอดไป และให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาได้มาถึงสุรินทร์นะคะ เราไม่เน้นออนไลน์เราเน้นให้เขาขายที่ตลาดเพราะว่าเขามีเวลาแค่หกโมงถึงเที่ยงเองคุณผู้ชมนะ นี่ค่ะ สวยงามทุกผืน คนที่เห็นคุณค่าแล้วก็ชื่นชอบจะเข้าใจผ้าไหมนะจ๊ะ นี่นะคะอืม ร้านป้าเสานะคะ นี่นะคะ สนใจทักได้ได้คลิปนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวชมกันในคลิปที่สองบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนำเที่ยวโดยไกด์แพทเจ้าของช่องผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่เน้นประชาสัมพันธ์เรื่องของเราเรื่องราวค่ะเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์ให้คุณผู้ชมได้เห็นและจับต้องได้นะคะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเนี่ยค่ะ เขาเจรจาต่อรองกันแบบนี้คลิปต่อพบกันในคลิปที่สองคลิปนี้ลาไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องค่ะสวัสดีค่ะ